สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็งกับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ เป็นประจำสำหรับช่วงแรกของรายการ Asean Vision นะคะ ไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ในภูมิภาค ในช่วงสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ
ทางการอินโดนีเซียสั่งอพยพประชาชน 5,500 คนออกจากพื้นที่ทันที หลังจากภูเขาไฟซินาบังบนเกาะสุมาตราเกิดปะทุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยมีกลุ่มเถ้าถ่านพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงถึง 7 กิโลเมตร ขณะที่ทางการอินโดนีเซียได้ประกาศเตือนภัยในระดับ 3 และเตือนประชาชนไม่ให้เข้าใกล้ภูเขาไฟในรัศมี 3 กิโลเมตร หลังจากตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาภูเขาไฟซินาบังปะทุขึ้นหลายระลอกและพ่นเถ้าถ่านออกมามากกว่า 40 ครั้ง ภูเขาไฟซินาบังเป็นหนึ่งในภูเขาไฟกว่า 130 ลูกของอินโดนีเซียที่ยังคงมีพลังและอันตราย เนื่องจากภูเขาไฟส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนแนวเคลื่อนตัวของเปลือกโลกที่เรียกกันว่าวงแหวนแห่งไฟ โดยภูเขาไฟลูกนี้ปะทุขึ้นครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม 2553 หลังจากสงบลงเป็นเวลากว่า 400 ปี ตัวแทนจากองค์กรความช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติจากทั่วโลกยังระดมความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยพายุไห่เยี่ยนในฟิลิปปินส์ซึ่งถึงแม้พายุพัดผ่านไปเกือบ1สัปดาห์แล้วแต่ร่องรอยความเสียหายและยอดผู้เสียชีวิตยังพุ่งสูงขึ้นโดยองค์การสหประชาชาติออกมายืนยันว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอิทธิพลของพายุไห่เยี่ยนในฟิลิปปินส์มีไม่ต่ำกว่า 2,300 รายและประชาชนไม่ต่ำกว่า 11 ล้านคนได้รับผลกระทบทั้งนี้สื่อทางการฟิลิปปินส์รายงานว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกังวลคือโรคระบาดอันเนื่องมาจากร่างของผู้เสียชีวิตเนื่องจากการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลดำเนินการได้อย่างล่าช้าโดยเฉพาะในเมืองทาโคซึ่งเป็นจุดที่เสียหายหนักที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำงานกันแบบข้ามวันข้ามคืนเพราะศพส่วนใหญ่เริ่มส่งกลิ่นเหม็นจึงมีความจำเป็นต้องทยอยฝังศพกว่า 100 ศพเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่างๆเช่นท้องร่วงและอหิวา พันธมิตรที่สำคัญของฟิลิปปินส์อย่างสหรัฐระดมความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัยแบบสุดความสามารถโดยประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐแถลงว่ากองทัพสหรัฐได้ส่งเรือ USS George Washington พร้อมด้วยทหาร 5,000 นายมายังเกาะซามาของฟิลิปปินส์เพื่อปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยนอกจากเรือรบลำนี้แล้วสหรัฐยังได้ส่งเรืออีก2ลำและเครื่องบินมาช่วยลำเลียงความช่วยเหลือทั้งอาหารน้ำเวชภัณฑ์และส่งของบรรเทาทุกข์มามอบให้กับผู้ประสบภัยพร้อมเคลื่อนย้ายประชาชนออกจากพื้นที่ประสบภัยขณะที่ชาวฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยออกมาแสดงความไม่พอใจและกล่าวโทษผู้นำประเทศประธานาธิบดีเบนิกโน อากิโนอย่างหนักโดยชี้ว่าหากมีการอพยพและแผนป้องกันสาธารณภัยที่รัดกุมยอดผู้เสียชีวิตและผู้ประสบภัยคงไม่มากเท่านี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าตำรวจกัมพูชาใช้กระสุนจริงในการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมในกรุงพนมเปญจากการประท้วงขอขึ้นค่าแรงรอบใหม่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และแรงงานกว่า 1,000 คนทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสราว 20 คนและมีหญิงวัย 49 ปีที่ขายอาหารอยู่ในบริเวณดังกล่าวถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกเสียชีวิตทั้งนี้การประท้วงขอขึ้นค่าแรงและการปรับปรุงสภาพการทำงานในกัมพูชานับเป็นปัญหาเรื้อรังของรัฐบาลมานานนับปีเพราะส่วนใหญ่แรงงานที่ออกมาชุมนุมคือแรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมสร้างรายได้หลักของประเทศโดยครั้งนี้ผู้ประท้วงมาจากโรงงานสิ่งทอ SL ของสิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าให้ยี่ห้อระดับโลกอย่างแก๊ปและ H&M สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากนครย่างกุ้งประเทศพม่า
ဆန် တိုနီ ဦးဆောင်တဲ့ ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ရဲ့ ၄ရက်ကြာ မြန်မာနိုင်ငံ ခရီးစဉ် စတင်တဲ့
ระบุว่าบรรดาพระสงฆ์ชาวพม่าหลายสิบรูปได้ถือป้ายที่มีข้อความออกไปและอย่าแทรกแซงเรื่องภายในของพม่า
ရန်ကုန်မြို့မှာ OIC အတွင်းရေးမှူးချုပ် ဦးဆောင်တဲ့ OIC အဖွဲ့ ခရီးစဉ်မှာ ရခိုင်ပြည်နယ် ပြန်လည် ထူထောင်ရေး လုပ်ငန်း ပါဝင် အရပ် ဘက်အဖွဲ့ အစည်းတွေနဲ့ တွေ့ဆုံသွား မှာဖြစ်တယ်လို့
ในระหว่างการชุมนุมที่ด้านนอกของสนามบินเพื่อประท้วงการเดินทางมาถึงพม่า ของคณะผู้แทนจากองค์การความร่วมมืออิสลามหรือ OIC
OIC တာဝန်ရှိ သူတွေက ပြောပါတယ်။ ဆန္ဒပြ သူတွေကတော့ OIC ရဲ့ခရီးစဉ် ပေါ် အယုံအကြည် မရှိ တဲ့အကြောင်း ဆန္ဒ ပြပွဲ မှာပါဝင်
ซึ่งเป็นองค์กรการเมืองของมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประเทศสมาชิก 57 ชาติ
OIC ကိုဆန့်ကျင် ကန့်ကွက် ကြတဲ့ ဆန္ဒပြ သူတွေက ရွှေတိဂုံ ဘုရားအရှေ့ ဘက်မုခ် OIC ရုံးဖွင့်လှစ်ခွင့် ကိုလုံးဝခွင့် မပြုနိုင် တဲ့အချက် တွေကို အဓိက တောင်းဆို ဆန္ဒပြ ခဲ့ကြတာပါ။
โดยตัวแทน OIC มีกำหนดเดินทางลงพื้นที่เปราะบางอย่างรัฐยะไข่ เพื่อเจรจากับผู้นำศาสนาทั้งพุทธและมุสลิมให้ยุติความรุนแรงกับชาวโรฮิงญา
မြန်မာနိုင်ငံ ရဲ့ပြည်တွင်း ကိုဝင်ရောက် စွက်ဖက်သူဘယ်သူ့ကို မဆို
ด้านนายวินเมียงโฆษกประจำรัฐยะไข่
သူတို့အနေ နဲ့ကန့်ကွက် ဆန္ဒ ပြသွားမှာဖြစ် တယ်လို့လည်း
ออกมาแสดงความกังวลและเตือน OIC ว่าการเดินทางลงพื้นที่รังแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง
ဆန္ဒ ပြပွဲကို ဦးဆောင်သူ ဆရာတော်ဦး ပါမောက္ခကမိန့် ကြားနေရာ တချို့မှ လည်းဒီနေ့ ပြုလုပ်ခဲ့ ကြတယ်လို့ သိရပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ OIC ရုံး ဖွင့်လှစ်သွားမှာ နဲ့ပတ်သက်
ซึ่งถ้าหากองค์การความร่วมมืออิสลามต้องการฟื้นฟูเสถียรภาพในรัฐยะไข่จริงควรพิจารณางดการเดินทาง
ပြည်သူ တွေအနေနဲ့မ စိုးရိမ်ကြ ဖို့နဲ့ ပြည် သူ့ဆန္ဒမ ပါဝင်ဘဲ OIC ရုံးကို မြန်မာပြည်တွင်း မှာဖွင့် ခွင့်ပြု သွားမှာမဟုတ် တဲ့အကြောင်း မြန်မာ
และคอยจัดหาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากภายนอก อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันของสหรัฐเริ่มภารกิจการเดินทางเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะประธานมูลนิธิ The Clinton Global Initiative ซึ่งเป็นองค์กรเพื่อการพัฒนาประชาคมโลกด้วยการเดินทางเยือนพม่าอย่างเป็นทางการท่ามกลางการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลโดยอดีตผู้นำสหรัฐมีกำหนดการเดินทางเข้าพบปะหารือกับนางองซานซูจีหัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างการเดินทางเยือนคลินตันกล่าวชื่นชมพม่าว่ามีกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นประเทศที่มีลักษณะทั้งการเมืองและสังคมแบบเฉพาะ แต่ก็เดินทางร่วมกับประชาคมโลกได้อย่างสวยงาม อย่างไรก็ดี อดีตผู้นำสหรัฐแสดงความกังวลต่อปัญหาความขัดแย้งด้านศาสนา และการสู้รบระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิม ซึ่งคลินตันชี้ว่าทั่วโลกกำลังจับตาการดำเนินการของรัฐบาลพม่าในการจัดการกับปัญหานี้ ส่วนตัวเขาเห็นว่ายุคแห่งการฆ่าฟันกันระหว่างมนุษย์ส่งผลร้ายต่อโลกทั้งใบ ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ควรจะจบสิ้นเสียที กองทุนอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า WWF ซึ่งเป็นกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ระหว่างประเทศรายงานว่าสามารถบันทึกภาพซาวลา หนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ได้ เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี บริเวณป่าแห่งหนึ่งทางตอนกลาง โดยนายฟานงอกทิน ผู้อำนวยการกองทุนอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าประจำเวียดนามกล่าวว่า การพบซาวลาในครั้งนี้สร้างความตกตะลึงอย่างยิ่ง และก่อให้เกิดความหวังในการฟื้นฟูสัตว์สายพันธุ์นี้ หลังจากที่เคยพบเพียงกะโหลกศีรษะซาวลาเมื่อปี 2541 ขณะที่สัตว์ชนิดนี้จัดอยู่ในวงเดียวกับวัวที่ชนพื้นเมืองเรียกกันว่าวัวหูกวาง เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายแพะผสมกับเลียงผา
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของ Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ